สวัสดีครับคุณผู้ชมก็วันนี้เป็นรถทำมาหากินกันอีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่ารถคอกตอนเดียวเนี่ยเป็นรถที่ทุกวันนี้นะใช้ในการทำมาหากินใช้ในการขนส่งกันเยอะมากๆนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับต้องบอกว่าเซเซลต้นจะพามาดูหนึ่งในสีตัวเลือกของเรานะครับ เพราะว่าสำหรับรุ่นนี้เราจะมีทั้งหมด สาม สีนะ มีสีขาวมีสีบรอนซ์แล้วก็มีสีเทานะครับ เครื่อง สามพัน นะครับสำหรับคันนี้ซึ่งเครื่อง สามพัน เนี่ยเขาจะมีแรงม้าถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็มีแรงบิดถึงเท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ก็เหมือนแบบว่าในการออกตัวเนาะแรงฉุดแรงกระชากนะครับ รุ่นนี้เขามีมาให้ครบแล้วก็ไปดูกันว่าสำหรับสเต็ปคันนี้วันนี้นะครับ เซลล์ต้นทำอะไรให้ลูกค้าบ้าง อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสเต็ปแบบยืนพื้นเลยนะที่เราจะบรรทุก ห้า ตันแล้วเซลล์ต้นจะทำให้ แต่ถ้าถามว่าเราจะทำนอกเหนือจากเนี้ยคือทำให้ได้หมดนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูคันวันนี้กันเลยสำหรับคันนี้อย่างที่บอกไปนะครับ ราคารถเปล่า หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท อันนี้คือรวมค่าสีแล้วนะคุณผู้ชมนี่ ไฟหน้าของเขานะครับ เป็นไฟหน้า ธรรมดานะ หรือบางคนเรียก multi-reflector เรียกหลอดฮาโลเจนก็แล้วแต่นะฮะ แต่จะเป็นลักษณะแบบนี้กระจังหน้าสีดำตัดเทา แล้วก็มีโลโก้ isuzu ชุบโครเมียมมาให้ ไฟตัดหมอกมีช่องสำหรับติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดตั้งได้งานประดับยนต์งานแท้ศูนย์ติดตั้งได้หมดนะครับ นี่แล้วก็คันนี้นะบอกเลยว่าพร้อมบรรทุกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทรงเนี่ยสวยด้วยนะฮะทุกวันนี้นี่ต้องจัดทรงนะถึงจะขับดีสำหรับรถคอกนะครับอ่าให้ดูข้างๆกันก่อนนะครับ อันนี้นะครับคือทรงปกติที่เราทำให้นะครับ แต่จริงๆจะให้เราย่อก็ย่อได้ จะให้ทำทรงแบบนี้เลยก็ทำได้สังเกตอย่างหนึ่งนะ ทรงเนี้ยไม่ได้ย่อนะครับคุณผู้ชมไม่ได้ย่อนะ แต่ด้านหลังตูดไม่โด่ง นะครับ ด้านหลังตูดไม่โด่งเห็นไหม คล้ายๆกับอ่าเอารถอ่าปกติอะมาแต่งมาโหลดนะครับ จะออกมาเป็นลักษณะนั้นแต่ไม่ได้ย่อมาก อันนี้ยังเป็นสเต็ปที่ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ได้ดีอยู่นะครับ ไม่ได้กระแทกมากนะครับ มีช่วงตกหลุมและให้ตัวด้วยนะครับสำหรับแม็กหน้าคันนี้ใช้เป็น ที อี สามเจ็ด E Band นะครับ แปดจุดห้า นิ้วนะ เพราะว่าสเต็ปเนี้ยจะเป็นสเต็ปที่ทำให้ไม่ค่อยร่อนมากสำหรับล้อหน้านะครับ รถคอกเนี่ยถ้ายิ่งใส่ล้อหน้าแคบ เวลาที่เราขับไปแล้วเจอร่องถนนร่องรถที่มันแบบบางทีเป็นรอยของรถบรรทุกเนี้ยมันจะเลื้อยนะครับ แต่ถ้าเราเกิดลดสเปคแม็กหน้าลงให้หน้ามันแคบลงได้มากที่สุดเนี่ยมันจะยิ่งไม่ค่อยเลื้อยอย่างคันนี้ก็ลดลงมาเป็น แปดจุดห้า นะครับแม็กสีน้ำตาลนะครับ ใส่ปลอกกันสั่นเรียบร้อย ครอบดิสน้ำเงินใช้น็อตเดิมนะครับ เพิ่มความแข็งแรงแล้วก็โหลดจัดทรงลงมานะครับ ข้างหน้าเนี่ยจะลงมาประมาณนี้ครับหนึ่งฝ่ามือนะครับ หรือโหลดลงมาประมาณนิ้วครึ่งถึงสองนิ้ว เพื่อจัดทรงให้มันรับกับด้านหลังนะครับ อย่างเงี้ยเวลาที่บรรทุกของเนี่ยข้างหลังมันกดลงหน้ามันจะลอยแล้วมันจะ balance กันพอดีนะครับ สำหรับตัวคอกนะฮะคุณผู้ชมจะเป็นคอกเหล็กแซมเลสนะครับอันนี้ผมใช้เป็นงานช่างบึ้งราชบุรีให้นะ นะครับก็ใช้งานเจ้าดังไปเลยนะครับคุณผู้ชมจะได้เชื่อมั่นว่าเออนะครับข้อเขาต้องดีต้องเหนียวนะครับรอยเชื่อมต้องสวยต้องแน่น นะครับนี่เป็นคอกหัวเลสนะครับ เห็นไหมเป็นเส้นตรงลายใหม่นะครับเป็นหัวเลสแล้วก็สัญลักษณ์เขาควายเนี่ยยังคงอยู่นะนี่เห็นไหมสัญลักษณ์เขาควายยังคงอยู่นะครับแล้วก็ตัวคอกเนี่ยด้านข้างจะเป็นแป๊บประปาน้ำเงินนะครับเห็นไหมทาสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยเขาเปรียบเสมือนขนาดของความแข็งแรงของแป๊บประปาซึ่งมันจะมีเหลืองแดงน้ำเงินถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมนี่เหล็กสับท้ายจะมีให้ทั้งหมดสี่ตัว นะครับมีให้ทั้งหมดสี่ตัวก็เป็นคอกสิบชั้นครึ่งนะครับหรือเมตรสามสิบห้านั่นเองชุดคอกที่เราติดตั้งให้นะครับนี่จะมีกรล็อกฝาท้ายเป็นเลสให้มีโซ่ดึงให้ มีฉากข้างหลังให้นะครับเรียบร้อยหมดนะครับ มาเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวเพลานะครับจริงๆต้องบอกว่าถ้าคุณผู้ชมวันนี้ดูคลิปแล้วอยากทำรถกับเซลต้นนะครับไม่จำเป็นนะครับที่คุณผู้ชมจะต้องบอกว่าเซลต้นทำแต่เพลาโปรอย่างเดียวหรอเอาเพลาลอยช่างนบจังหวัดตราดได้ไหมนะฮะเอา ที ซี พี วาย ได้ไหมเอาเพลาเอลได้ไหมเพลาโปรได้ไหมคุณผู้ชมเลือกได้หมดนะผมทำให้คุณผู้ชมตามที่เราต้องการหรือบางคนเคยใช้ยี่ห้อนี้ request ยี่ห้อนี้นะครับก็ได้หมดทุกวันนี้เพลาลอยมีเยอะนะหอใหญ่ก็มีลากูดะก็มีนะครับสั่งได้หมดนะ คันนี้ลูกค้าใช้เป็นแม็กบรรทุกครับก็ข้อดีของแม็กบรรทุกก็คือเวลาที่เราบรรทุกหนักเนี่ยเวลาเบรกเนี่ยเบรกเยอะๆเนี่ยมันจะร้อนมากนะครับลูกค้าก็เลยใช้แม็กเพื่อให้มันระบายความร้อนเห็นไหมมันจะมีรูต่างๆเนี่ยเยอะนะครับสำหรับตัวแม็กซึ่งแม็กพวกนี้ก็ทำมาบรรทุกเฉพาะอยู่แล้วนะครับเป็นแม็กของ Lenso นะครับตัวนี้แล้วก็ยางเนี่ยเราใช้เป็นยาง เอ็กซ์ ซี ดี ให้นะครับของมิชลินเบอร์สองสองห้าเจ็ดห้าขอบสิบห้าครับ จัดทรงย้ายหูแหนบหน้าขึ้นหนึ่งนิ้วนะครับและแหนบนะครับเราใช้เป็นยี่สิบมิลให้สำหรับคันนี้นะครับข้างละห้าตัวก็เอาไว้บรรทุก สี่ถึงห้า ตันได้สบาย นะครับเห็นไหม นี่ นะครับก็จะมีช่วงระหว่างแหนบบรรทุกกับแหนบเดิมอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วหรือนิ้วกว่าๆนะครับเพื่อให้มันให้ตัวให้นิ่มนวลนะครับ ดามกระบะบนล่างนี่เห็นไหมเหล็กดามเขาจะครอบอยู่ตรงนี้กับไอตัวของเดิมของกระบะเดิมนะครับก็จะครอบให้มันหนาขึ้นเพื่อกันกระบะทรุดกระบะแตกนะครับเดี๋ยวผมพามาดูช่วงล่างด้านหลัง นี่ครับ เห็นไหม ก็จะมีดามล่างมาให้เห็นไหมครับ นี่ตรงที่น็อตยึดอันใหม่เนี่ยเนี่ยดามล่างครอบเอาไปให้ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็คันนี้ใช้เป็นแหนบยี่สิบมิลข้างละห้าตัว โช้คไขว้สกีเรียบร้อยหมด นะครับนี่ นะครับ คันนี้ถ้าทำย่อขึ้นไปอีกก็สามารถใส่ตรงเตงย่อได้นะครับ หรือบางท่านตอนนี้จะเห็นว่าบางทีบางสเต็ปนะครับ มีการเอาแหนบบรรทุกไว้ข้างบนแหนบเดิม นะครับ เพื่อให้รถย่อสุดๆเลยตอนนี้เราทำให้ได้นะ จะให้เว้าแชสซีพับซุ้มทำให้ได้หมดนะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมสั่งแต่ว่าอันนี้จะเป็นสเต็ปพื้นฐานที่นิยมกันนะครับ ก็คือไม่แข็งมากนะครับ ความสูงพอดีไม่เตี้ยมาก มีช่วงจังหวะยุบให้ตัวจังหวะนุ่มนวลมีนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ใส่ท่อออกท้ายปลายไดมาอีกหนึ่งใบ นะครับ เอาเสียงขับสนุกสนุกหน่อยนะฮะ ก็ใส่มาให้เรียบร้อยหมดนะครับคุณผู้ชม นี่สวยไหม สีบรอนซ์เงินก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสี นะครับ เป็นอีกหนึ่งสีนะครับที่ขายดี นะ แต่ถ้าถามว่าชั่วโมงนี้สีไหนฮอตฮิตสุด ก็ไม่พ้นเทาแลมโบ <laughs> ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าแบบแหมสีเทาแลมโบนี่ยอดจองกันเยอะมากๆนะครับ นะเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักมาสอบถามเซลล์ต้นได้เลยนะคุณผู้ชมตอนนี้นะรถคอกแบบนี้ผมให้ทำดาวอยู่ เริ่มต้น สองหมื่นเจ็ดร้อย บาทนะครับ สองหมื่นเจ็ดร้อย บาทนะคุณผู้ชมก็อาชีพไหนก็ลองมาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ แนบเอกสารตามอาชีพที่ท่านทำอยู่เลยนะ จะสั่งแปลงหน้า มิวเอ็กซ์ แปลงหน้าเป็นของตัวยกสูง ใส่ล้อห้ารูนะครับทำให้ได้หมดนะ ย่อแบบไหนก็ทำให้ได้หมดนะ อยู่ที่คุณผู้ชมจะสั่งนะครับ ถ้าคุณผู้ชมพอใจในการขับแบบว่านั้นเราก็ทำให้ได้หมดนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเอ้ยอยากได้รถคอกใช้งานสักคันขับนุ่มๆหน่อยนะครับ บรรทุกเน้นบรรทุกเป็นหลักก็สเต็ปนี้ก็โอเคนะครับ คุณผู้ชมนะ ถือว่าผ่านเลยนะ โอเคครับผมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันเซลต้นฝากด้วยนะครับ คุณผู้ชมนะ สวัสดีครับ